มีหลายท่านนะครับ ทั้งน้องทีมงาน หลายๆท่านมันใช้เวลานะครับ น้ำเสียเนี่ยมันก็ไม่ใช่เกิดภายในวันเดียวเหมือนกัน มันค่อยๆสะสม น้ำเสียมาจากการที่น้ำมันหลาก เมื่อวานได้พบกับทางท่านรองผู้อำนวยการของท่านทางวิทยาลัยของน้องๆเนี่ยทางท่านรองว่าอยากให้ทางวิทยาลัยเนี่ยทำ
จังหวัดท่านประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ทางพัฒนาที่ดินด้วยที่มาให้ความรู้กับเราวันนี้นะคะ แล้วก็
ประธานชาติมาเองด้วยตัวท่านเองนะครับ ประธานจังหวัดก็นั่งอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็มีความตั้งใจจริงๆไม่ใช่สักแต่ว่าทำไปตามกระแส นะครับ
จากต่างประเทศนะครับ ส่วนของเราเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ปรับปรุง
นะคะวงศ์ค่ะชื่อเล่นชื่อน้องค่ะ ก็เพิ่งจะมาเป็นนักวิชาการเกษตรที่สำหรับตัวจุลินทรีย์ของบำบัดน้ำเสียของพัฒนาที่ดินเนี่ยจุลินทรีย์ส่วนใหญ่จะเป็นจุลินทรีย์ที่ ลักษณะนั้นคือว่าเมื่อมีไขมันปิดด้านบนแล้ว อากาศจะไม่ผ่านการให้แสงแดดนะมันส่อง และจุลินทรีย์ที่แบบปรับสภาพน้ำเสียจริง ๆ ก็คือจุลิน
หลักธรรมสูงสุดเนี่ยคงเดิมเพียงแต่บริบทที่แตกต่างกัน ดังนั้น
ฟังหูไว้หู นะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งไปฟัง
คุณก็ต้องไปเอายีสต์หรือเอาหัวเชื้อมาจากไวน์เอามาใส่ หรือคุณไม่มี
สัมภาษณ์กับทาง สื่อด้วยนะครับ
มาตรฐานอย่างนี้ดีกว่า เราการันตี นะครับคำว่าการันตีของเราคือ
ค่ะ ใช้เศษผักค่ะพวกผักในไร่ในนาเนี่ยผักบุ้งผักบุ้งเนี่ยสามารถเอามาทำได้เหมือนกัน ตรงนั้นมันก็จะมีฮอร์โมนอยู่ใน
พยาบาลจิตเวชสระแก้วราชนครินทร์กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ที่โรงพยาบาลจิตเวชสระแก้วราชนครินทร์ได้เป็นศูนย์พักพิงของคนไข้ที่ซึ่งย้ายมาจากสถาบันกัลยาราชนครินทร์จำนวน100กว่าท่าน แล้วก็สถาบันสมเด็จเจ้าพระยา 20 ท่าน แล้วเราก็ยังเป็นศูนย์พักพิงของเจ้าหน้าที่ที่ประสบภัยจากกรมสุขภาพจิตด้วย 50 ท่านค่ะ ในกิจกรรมที่เราทำในตอนนี้คือให้การบำบัดรักษาผู้ป่วยทางจิตเวชที่มาพักพิงกับเรา และในโอกาสดีอันนี้เราก็ได้จับมือร่วมกับภาพของน้ำเน่าเสียที่ซึ่งอยู่ในภาคกลางและก็กรุงเทพมหานคร ด้วยการทำน้ำหมักชีวภาพ
การจังหวัดนะครับ ซึ่งหัวใจของคนสระแก้วจริงๆเนี่ย เราอยากจะช่วยกัน แก้ไขปัญหาน้ำเสีย ซึ่งกำลังลุกลาน หลังจากภาวะน้ำท่วมเข้ามานะครับ ซึ่งตรงนี้เราตั้งเป้าไว้ว่าเราพยายามจะช่วยกันปั้นประมาณ 100,000 ลูกนะครับเราจะมอบในนามท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่ง วันนี้เราโชคดีครับที่ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะทางโรงพยาบาลจิตเวชท่านผอ.เนี่ยได้ให้ความกรุณาอย่างยิ่ง นะครับจะสังเกตว่าวันนี้ทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมกันจริงๆนะฮะ จะมีจิตอาสามาเรียนรู้วิธีการกระบวนการก่อน นะครับ เราอยากจะให้ความมั่นใจทุกคนนะครับว่าสิ่งที่เราทำวันนี้เนี่ย หรือที่เราเรียกว่าบอลน้ำใสวันนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่เราทำถูกต้องตามหลักวิชาการจริงๆนะครับแล้วมีบท ทดสอบหรือเป็นตัวพิสูจน์แล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันใช้ประโยชน์ได้จริงทั้งจากทางกรมพัฒนาที่ดินเองหรือจากทางกระทรวงทรัพย์เองนะครับ เพื่อเป็นความมั่นใจกับผู้ที่จะรับบอลน้ำใสซึ่งผลิตโดยทุกภาคส่วนในจังหวัดสระแก้วไปใช้แล้วจะได้มีความมั่นใจนะครับว่า ใช้งานได้จริง นะครับซึ่งเป็นสิ่งดีนะครับแล้วเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นน้ำใจของชาวสระแก้วจริงๆ โดยคงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสานิต นาคสุขศรีเนี่ยคงจะได้นำไปมอบให้กับทางจังหวัดที่ประสบปัญหาจริงๆนะครับแต่ขบวนการนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับเราจะพยายามทำต่อไปเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ใช่แค่แสนลูกนะครับผมมั่นใจนะครับว่าภาวะน้ำเสียหรือภาวะน้ำท่วมที่ประเทศไทยกำลังประสบเนี่ย มันคงกินระยะเวลานานพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะพยายามทำต่อไปเรื่อยๆ ครับ